ฝรั่งบอกจะใช้หนี้ให้2 ล้าน ถึงเวลาจริงๆ จะใช้ให้แค่ ล้านเดียว จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็เรื่องนี้นะคะ น้องคนหนึ่งน้องสาวบาร์คนหนึ่งเขียนมาปรึกษาเราว่า คือได้รู้จักกับฝรั่งคนหนึ่ง ก็ฝรั่งคนเนี้ย เขาก็คือชอบอะแล้วก็สงสารน้องที่ต้องมาทำงานบาร์เพราะน้องก็ไม่เป็นภาษาอะไรอย่างงี้น้องก็เพิ่งมาใหม่ๆมาทำงานบาร์ครั้งแรกประมาณนี้เนาะก็รู้จักกันอะไรกันก็ ทำความรู้จักกันถูกใจกันก็มาหากัน support กันได้ในระดับหนึ่งเนาะก็น้องเขาก็เล่าให้ฟังที่เขาว่าต้องมาทำงานบาร์อย่างเงี้ยเขาต้องทุกข์ทรมานใจนะเขาไม่ได้อยากทำคือเพราะเขาเป็นหนี้มีหนี้มีสิน2 ล้านฉะนั้นก็คือ เขาต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อต้องมาใช้หนี้ใช้สินตรงนี้ ตอนนี้น้องอะเขาอะมีบ้านมีรถของเขาเองส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าหนี้สินน่ะมีทั้งหมดอะ2 ล้านก็คุยกับฝรั่งว่าเธอฉันจะทำยังไงดีฉันไม่อยากทำงานบาร์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้อะเนาะก็ เรื่องปกติกับคนที่ไม่ได้เต็มใจทำงานด้านนี้ก็ประมาณนี้ คราวนี้ฝรั่งอะ ก็เกิดความรักกันอะไรกันก็มาทำความรู้จักกันมาอยู่ด้วยกันช่วงหลังนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันนานหน่อยก็ทำความรู้จักกันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยฝรั่งก็ตกลงว่าอยากจะมาอยู่กับเธอที่ประเทศไทยฝรั่งคนนี้อายุยังน้อยอยู่นะก็อายุประมาณ40กว่า48 49ประมาณนี้เนาะก็บอกว่าจะขายบ้านขายช่องแล้วมาอยู่กับเธอทีนี้น้องเขาก็เลยยื่นข้อเสนอว่าเธอถ้าเกิดเธอมาอยู่กับฉันเธอใช้หนี้ให้ฉันได้ไหม2 ล้าน2 ล้านฝรั่งก็บอกว่าใช้ได้นะใช้ได้แต่เมื่อฝรั่งกลับไป ฝรั่งก็ คุยใหม่ว่า ฉันถ้าฉันขายบ้านขายช่องแล้วฉันไปอยู่กับเธออะไรประมาณเนี้ยฉันจะใช้หนี้ให้เธอได้1 ล้านเพราะว่า ถ้าต่อไปอนาคตเธอให้ฉันออกจากบ้านเธอแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ น้องเขาก็เสียอกเสียใจเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ บล็อกฝรั่งเกือบทุกช่องทางเหลือไว้ช่องทางเดียวที่ว่าติดต่อกันฝรั่งก็ยังพูดมาพูดหวานพูดอะไรกับน้องเขาอยู่เลยว่าเนี่ยคือฝรั่งก็รักอะนะแต่ฝรั่งกลัวเอางี้ดีกว่าเอาความคิดพี่ก่อนนะหนู ถ้าหนูเป็น ฝรั่งหนูถ้าสมมุติว่าหนูเป็นคนไทยนี่แหละหนูต้องการจะหอบเงิน ไปใช้หนี้ให้ฝรั่งคนหนึ่งที่ประเทศเขา แล้วหนูยังไม่รู้เลยว่า อนาคตเนี่ยฝรั่งคนนี้จะให้เราอยู่ในบ้านเขาตลอดหรือเปล่าคือ ความมั่นใจอะ ความมั่นใจฝรั่งคนนี้คือที่เขาพูดแบบนี้เพราะเขายังไม่มั่นใจ แล้วฝรั่งคนนั้นก็ฟูมฟายโอ๊ยบล็อกอย่างงั้นบล็อกตรงนู้นตรงนี้ เกือบทุกช่องทางห้ามติดต่อ พี่ถามหนูหน่อยสิ ถ้าเป็นหนูหนูยังมีความมั่นใจกับฝรั่งคนนี้ไหม ถ้าหนูบอกว่าไม่มีความมั่นใจแล้วเพราะว่าแค่เรื่องแค่นี้แค่ตกลงกันไม่ได้เรา ฝรั่งก็โกรธฟูมฟายแล้วก็ บล็อกเราเกือบทุกช่องทางให้เหลือช่องทางติดต่อกันได้ทางเดียวเท่านั้น แล้ว พี่หนูคิดว่าหนูจะมั่นใจฝรั่งคนนี้มากขึ้นหรือน้อยลง ถ้าถามพี่นะ น้อยลง การบล็อกไม่ใช่การแก้ปัญหา การที่หนูแบบว่าถ้าเขายื่นข้อเสนอมาว่าเขามีเงิน เขาไม่กล้าใช้หนี้ให้หนู2 ล้าน เขาใช้ให้ล้านเดียว เพราะว่าเขากลัวว่าต่อไปอนาคตเขา น้องไล่เขาออกจากบ้าน หรือว่าน้องเป็นอะไรไปแล้วเขาอยู่แล้วเกิดเขาอยู่ไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไง เขาจะอยู่ยังไง นี่คือเป็นเขาคิดถึงตัวเขาว่า เอ๊ะ เขาจะอยู่ยังไง ถ้าเขาทุ่มเงินตรงนี้ให้น้องหมด น้องบอกว่าลูกน้อง สั่งเสียลูกน้องไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปก็ให้ดูแลเขาอย่างดี คำสั่งเสียมันไม่มีประโยชน์ คำสั่งเสียไม่มีประโยชน์จ้ะ หนูต้องคิดดูว่าหนูจะทำอย่างไร ให้ฝรั่งคนนี้มั่นใจในตัวหนูให้มากที่สุด จนยอมจ่ายเงิน2 ล้านให้ อันเนี้ย ที่ฝรั่งเขายื่นข้อเสนอมา หนูบอกว่า เขาบอกที่แรกบอกจะจ่าย2 ล้านให้ ตอนหลังมาบอกว่าจ่ายล้านเดียวให้ หนูโกรธมาก หนูเคืองเขา หนูเลยบล็อกเขา การบล็อกเนี่ยมันเป็นการที่ถอยความมั่นใจ ถอยความเชื่อมั่นในตัวหนูลงนะคะ ถ้าถามพี่นะ ถ้าเป็นหนูมั่งอะ ถ้าแฟนหนูพูดแบบนี้แล้วบล็อกหนู โกรธที่ไม่ให้เงิน แล้วหนูคิดได้ว่ายังไงอะคิดว่ายังไงอะ เหมือนกันนั่นแหละ เขาก็จะคิดเหมือนหนูนั่นแหละ เอาในน้องหลายๆคนมาฟังเรื่องเนี้ย น้องๆคิดว่ายังไง ว่าในเมื่อฝรั่งคนหนึ่งจะเอาเงินมาใช้หนี้ให้เรา2 ล้าน เขาบอกว่าเขาไม่ให้หรอก เขาให้ได้แค่ล้านเดียว เพราะเขากลัวว่าเราจะไล่เขาออกในวันข้างหน้า ซึ่งสำหรับตัวน้องเขาเองน้องก็บอก โอ๊ย หนูไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ หนูอะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วฝรั่งเขาอะมั่นใจ หนูต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขามั่นใจว่าเราจะไม่ไล่เขาออกจากบ้าน นี่คือสิ่งที่หนูต้องทำ เขาพร้อมจะให้หนูไหม เขาพร้อม ถ้าถามพี่นะ เขาพร้อม ในเมื่อเขาพร้อมแล้ว พอเรางอนนิด เราไม่พอใจ เราโกรธเขา เราบล็อกเขา เพื่อ การบล็อกแปลว่าเราไม่ต้องการติดต่อกับเขา การบล็อกแปลว่าเราไม่อยากยุ่งกับเขาอีก การบล็อกแสดงถึงความไม่มั่นคงของเราว่า แค่เรื่องแค่นี้เราก็บล็อกเขาแล้ว นี่คือความคิดของพี่ ถ้าพี่มีแฟน พี่อยากจะทุ่มเงินให้แฟน ใช้หนี้ให้แฟน ถ้าพี่พูดไม่ถูกใจแฟนนิดเดียว แฟนบล็อก แฟนไม่พอใจ พี่ก็ไม่ใช้ให้ พี่ก็ไม่ใช้ให้ เรียกฝรั่งอะ บล็อกแปลว่าไม่อยากคุยด้วย บล็อกแปลว่า เธอไม่ใช่คนที่ฉัน ต้องการ บอกให้เลย เขายิ่งไม่มั่นใจในตัวหนูมากขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น กับการที่หนูพอมีปัญหาปุ๊บบล็อก อย่าเอาแต่ใจค่ะ อย่าเอาแต่ใจ เงิน2 ล้านไม่ใช่เงินน้อยๆ พี่จะเตือนหนูให้นะคะ ฝรั่งที่อยากจะใช้หนี้ให้หนูแบบเนี้ย ไม่ได้มีเยอะ หนูไปหาเถอะ หนูไปหาเถอะ ไม่ได้มีเยอะ นี่เขาถึงขนาดจะขายบ้านขายช่อง แล้วก็มาอยู่กับหนู แล้วมาใช้หนี้ให้หนู แค่เขาพูดว่าฉันจะใช้ให้เธอ1 ล้านเท่านั้น เพราะว่าฉันกลัวว่าต่อไปถ้าเธอไล่ฉันออกจากบ้านฉันไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน แค่นี้เอง ปัญหาของเขาแค่นี้เอง เขาไม่ได้มีปัญหาว่าอุ๊ยฉันใช้หนี้ให้เธอ2 ล้านไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวฉันให้เธอล้านเดียวเพราะอีเงินที่เหลือฉันต้องเก็บไว้ใช้เดี๋ยวชีวิตฉันจะลำบากอย่างนั้นอย่างงี้ อันนี้เขาไม่ได้นึกถึงตัวเขาเลยเขานึกถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าต่อไปหนูไล่เขาออกจากบ้านแล้วเขาจะเหลืออะไรเขาจะกินอะไรเขาจะอยู่ยังไงอันนี้มันทุกคนต้องคิดเราเป็นคนไทยถ้าเราจะใช้หนี้ให้ใครเราก็ต้องคิดเช่นกันฉะนั้นถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิดหนูค่ะหนูค่ะ หนูเอาแต่ใจเกินร้องห่มร้องไห้บล็อกเขาบล็อกเพื่อบล็อกสาเหตุ จะเอาเงินเขาแต่ว่าเขาไม่ให้ เราบล็อกเขา เขาขาดความมั่นใจที่ว่าจะให้เงินเราเรายิ่งบล็อกเขาความมั่นใจเขาจะสูงขึ้นไหมคะไม่สูงไม่มีใครมีความมั่นใจสูงขึ้นเด็ดขาดในเมื่อเราบล็อกเขาแล้วเขาก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ความมั่นใจสมมุติว่าเขามีความมั่นใจให้หนูสัก70% หนูไปบล็อกเขาเนี่ยความมั่นใจของเขาลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงแล้ว ฉะนั้น
Schön gefroren.
ความมั่นใจของเขาที่มีให้เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนที่ตอนแรกยิ่งหนูบล็อกเขายิ่งหนูไม่พอใจเขาโกรธเขาทะเลาะกับเขางอแงกับเขาเขายิ่งลังเล หนูต้องทำยังไงก็ได้จะสร้างความมั่นใจให้กับฝรั่งคนนี้ได้ มั่นใจในตัวหนูมากขึ้น น้องๆคนไหนเข้ามาฟังนะ ฝรั่งแบบนี้มันไม่ได้หาง่ายที่อยู่ๆจะมาใช้หนี้ใช้สินให้เราถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้และมีความคิดเห็นแตกต่าง แบบนี้คือพี่ไม่ใช่ว่าจะความคิดเห็นพี่จะถูกทุกอย่างบางครั้งความคิดเห็นพี่มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่แต่นี้ว่าในความคิดเห็นของน้องๆหลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างไรคือน้องเขาก็อยากฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเหมือนกันว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรกับ เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกอย่างไร ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบเนี้ย ถูกไหมที่น้องเขาไปบล็อกผู้ชายคนนี้หรือว่าแนะนำน้องเขาว่าควรจะทำอย่างไรต่อแต่สำหรับพี่ฝรั่งคนนี้พร้อมให้อยู่แล้วเพียงแต่เขาขาดความมั่นใจ ในตัวน้องคนนี้เท่านั้น และสำหรับพี่หนูเป็นคนเอาแต่ใจค่ะ หนูเป็นคนเอาแต่ใจค่ะ นิดหน่อยบล็อกฝรั่งเขาไม่ได้ชอบนะคะมันไม่ใช่นิสัยของฝรั่งเขาที่ไม่พอใจก็บล็อกคำว่าบล็อกคือฝรั่งเขาไม่อยากได้แล้วเขาไม่ต้องการเราแล้วเขาถึงได้บล็อกเราเขาบล็อกเราไม่คุยกับเขานั่นคือเขาไม่อยากคุยจริงๆแต่เราบล็อกเขาแต่เราก็ยังเปิดช่องทางช่องทางหนึ่งให้เขาคุยกับเราอันเนี้ย เขารู้หรือยังว่าหนูบล็อกเขาช่องทางอื่นถ้าเขารู้นะ ความที่เขา มั่นใจในตัวหนูเนี่ยถอยลงแน่นอน100พี่เอาบาทเดียว ความมั่นใจในตัวหนูจะถอยลงถ้าเขารู้ว่าหนูบล็อกเขา สร้างความมั่นใจให้เขาสิคะหนูต้องสร้างความมั่นใจให้เขาทำยังไงให้เขา เนี่ยมั่นใจในตัวเรามากขึ้นและยอมใช้หนี้ให้เราหรือเราจะทำงานบาร์ต่อไปแล้วก็บอกว่าพี่หนูไม่ไอ้นี่เลยหนูไม่ได้เต็มใจหนูไม่อยากทำหนูทรมานทุกครั้งที่หนูต้องไปทำ เงิน1 ล้านเนี่ยมันก็เยอะนะสำหรับฝรั่งอะพี่จะบอกให้มันไม่ใช่น้อยนะมันไม่ใช่น้อย เยอะมากเลยอันนี้การที่ว่าแค่นิดหน่อยแค่นี้หนูก็โกรธเขาแล้ว หนูไปทำงานบาร์พี่ถามหน่อยสิฝรั่งหนูก็อยู่ทำงานบาร์หนูก็รู้ว่าฝรั่งอะเยอะแยะที่หนูเจอมันเป็นยังไงฉะนั้นฝรั่งที่จะมาใช้หนี้ให้เราอะไม่ได้หาง่ายหนูอย่าคิดว่าฝรั่งที่จะมาให้ใช้หนี้ให้เราถ้าคนนี้ไม่ใช้คนนู้นก็ใช้ให้เดี๋ยวมีใหม่เจอคนใหม่ก็ใช้ให้ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้หาง่ายเนี่ยถ้าคนฝรั่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงไทยหรือสาวบาร์คนอื่นเขาไปเจอนะแล้วฝรั่งคนนี้ไปเล่าปัญหาอันนี้ให้เขาฟังนะหนูหลุดทันทีเลยค่ะหนูจะไม่ได้กินผู้ชายคนนี้อีกเลยนะคะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนี่เรื่องจริงนะจ๊ะจะบอกให้เราอย่าไปบีบคั้นเขาด้วยวิธีนี้ทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในตัวเรามากขึ้นมากขึ้นถ้าวันหนึ่งวันใดเขาเกิดรักเรามากแล้วทุกข์ใจไปเมืองไทยแล้วเกิดไปเล่าให้ผู้หญิงไทยคนไหนฟังหนูขาเตรียมตัวหลุดได้เลย นี่พี่เตือนหนูนะหวังดีนะคะเพราะว่าฝรั่งแบบนี้ไม่ได้หาง่ายเงิน1 ล้านสำหรับฝรั่ง ไม่ใช่น้อย ขายบ้านเพื่อจะมาจ่ายให้หนูทั้งหมดใช้หนี้ให้หนูทั้งหมด2 ล้านหนูคิดดูสิคะเงิน2 ล้านไม่ใช่น้อยสำหรับหนูสำหรับคนไทยอย่าคิดว่าเงิน2 ล้านน้อยนะฝรั่งเยอะมากนะค่าใช้จ่ายเขาสูงนะแล้วการที่เขาจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะต้องมีเงินการันตีในตัวเขาเขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในตัวเขาถ้าเขาใช้เงินใช้หนี้ให้หนู1 ล้านแล้วถ้าเขาทำงานอยู่ประเทศเขา หนูจะไม่ว่าเลยนี่เขาจะมาอยู่กับหนูก็อยู่กับหนูหนูก็ไม่ได้เลี้ยงเขานี่คะเขาก็ต้องกินเงินเขาถูกไหมคะอันนี้พี่ขออนุญาตเรื่องของหนูแล้วพี่เอามาพูดเรื่องของหนูเนี่ยพี่จะบอกให้เลยว่า บางครั้งบางคำที่พี่พูดรุนแรงหรือว่าคนอื่นพูดรุนแรงกับน้องไปเนี่ยน้องต้องทำใจนะคะน้องต้องทำใจเพราะสิ่งที่หนูเป็นอยู่เนี่ยหนูคือผู้หญิงเอาแต่ใจ นะคะ พี่บอกได้เท่านี้เองว่าหนูเอาแต่ใจมาก ระวังหลุดนะคะฝรั่งดีฝรั่งใช้หนี้ให้เราไม่ได้หาง่ายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแนะนำดีๆไม่ด่าไม่ว่ากันน้องเขาแค่สับสนในชีวิต อาจจะเอาแต่ใจนิดนึงอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองค่ะ